You know me letting go รู้หรือเปล่าว่ามันแปลว่าอะไร คุณรู้จักผมน้อยไปนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้จะมาขอบพระคุณลูกค้านะครับผมนะมีดหมอมหาบารมีหลวงพ่อพัฒน์ปี 2564 จะสร้าง 1,000 เล่ม เล่มนี้พร้อมส่งลูกค้านะครับผมนะเล่มนี้ติดมัดจำติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่ว่าจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวจะไป insert พารีวิวดูรอยยันต์นะครับผมนะพระคาถาที่ตอกลงไปมีดหมอนะครับพร้อมแล้วนะครับผมไปกันครับผม มาครับผมมารับชมความสวยของมีดนะครับผมนะยันแรกนะครับผมด้านบนนะครับผมนะเป็นยันเถาะขัดสมาธิเพชรนะครับผมนะหรือว่าหลวงปู่เรียกว่ายันเถาะปืนแตกนะครับผมพุทธคุณนะครับผมสารพัดนึกนะครับผม ต่อไปนะครับผมนะจะเป็นคาถาเปิดจิตนะครับผมนะพระโชหะละนังนะครับผมนะนี่จะเป็นยันนะซ่อนหัวนะครับผมนะเหนียวเหนียวแน่นอน ต่อไปด้านหลังนะครับผมนะด้านล่างที่ตอกออ่างเป็นยันนะปัตตลอดเป็นยันครูหลวงปู่เทศนะครับผมนะส่วนตัวหนังสือจะเป็นหัวใจพระธรรมจักรนะครับผมต่อติติอุมิคงกระพันชาตรีนะครับส่วนกรอบสี่เหลี่ยมพวกพี่เห็นนี่นะครับผมจะเป็นยันนะหอระคุณเก้าตามมาด้วยด้านบนนี่นะครับผมนะยันตามมาด้วยนะครับผมจะเป็นยันใบพัดนะครับผมตอกวะอะอุนะครับผมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับผมนะด้านบนจะเป็นยันนะลือชานะครับผมนะด้านบนยอดยันพาสามเหลี่ยมนะครับตอกเลขโค้ด run number ไว้ชัดเจนครับผม